กระบะเพิ่งกลับจากงานศพเพื่อนบ้านยูเทิร์นก่อนถูกอีกคันมาทางตรงชนอย่างจังตาย 4 สาหัส 5 ที่สงขลา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเที่ยงคืนวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 68 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรระโนดจังหวัดสงขลาประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยอินทนินโรงพยาบาลระโนดมูลนิธิประชาร่วมใจอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันเข้ากู้ภัยอุบัติเหตุรถชนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากบริเวณยูเทิร์นวัดท่าบอนถนนสายเลียบอ่าวไทย 408 นครศรีธรรมราช สงขลาช่วงหมู่ 3 ตำบลท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะตอนครึ่งสีดำสภาพถูกชนด้านข้างยับเยินมีผู้เสียชีวิตติดในซาก และยังมีผู้บาดเจ็บกระจัดกระจายอยู่บนถนนหลายรายส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะตอนครึ่งสีเทาสภาพด้านหน้าพังยับเยินเช่นเดียวกันมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในซากเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล รวม 5 รายอยู่ในอาการสาหัสส่วนในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถทั้งสองคันรวม 4 ศพเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างกู้ร่างออกมาจากซากรถเบื้องต้นได้ข้อมูลว่ารถกระบะตอนครึ่งสีดำเป็นกลุ่มคนในพื้นที่ได้กลับมาจากร่วมงานศพเพื่อนบ้านมีคนขับ และผู้โดยสารนั่งมาตอนท้ายกระบะรวม 7 รายขณะกำลังยูเทิร์นหน้าวัดเพื่อมุ่งหน้ากลับไปในหมู่บ้านรถกระบะ 4 ประตูมุ่งหน้ามาทางตรงด้วยความเร็วเบรกไม่ทันพุ่งเข้าชนกลางคันอย่างแรงเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากโดยฝ่ายกระบะกลับจากงานศพจาก 7 คนเสียชีวิตทันที 3 รายบาดเจ็บสาหัสอีก 4 คนส่วนฝ่ายกระบะ 4 ประตูผู้ขับขี่เสียชีวิตคาซากส่วนผู้โดยสารบาดเจ็บสาหัสขณะนี้ร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่รพระโนดส่วนผู้บาดเจ็บได้ถูกเคลื่อนย้ายส่งต่อโรงพยาบาลสงขลาแล้วอย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนจะเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุ และสอบปากคำผู้บาดเจ็บเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป